สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว vip นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงอ่ะขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อ่ะ เอาไปแล้วปากกา ดาวของเรามาได้แค่ดาวเดียวนะคะ มาได้แค่ดาวนี้นะคะ มีมารูดสาม มาสามหนึ่ง แล้วก็แต่มาวินตรงนี้นะคะ มาวิน ปกติหลุดค่ะ ดาวปกติหลุดนะคะ เออ ดาวเช้าหลุดนะคะ นี่นะแปดศูนย์ยังไปออกฮานอยงงไหม โอ้ย ดาวมีไว้เบิ่งในแท้เลยดาวมีไว้เบิ่ง วันนี้อะไรดีทุกคน อยากเจาะตามตัวแต่ว่าให้วินเอาได้ไหมอ่ะ เล่นหุ้นต้องวิ่งรูดนะทุกคน วิ่งรูด หนึ่ง สี่อ่า ดาว vip รีบรีบ รีบกลับบ้าน พันสาม เจาะ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ที่จริงดาวมาแล้วนะ
ลีโอหนึ่งขวดจ้า
อะไรที่ เมื่อวานมาแล้ว เมื่อรอบที่ผ่านมามาแล้วก็ให้เบาๆนะ คือที่มาแล้วก็คือมีหนึ่งเจ็ดกับ กับอะไรกับหนึ่งสามนะคะ แต่ คือหวยนะไม่มีอะไรที่แน่นอนนะทุกคน เด่นหนึ่งเก้าค่ะ วินนะคะ ที่จริงวินแค่หนึ่งสี่สามเจ็ดแต่ว่ามันมีศูนย์มาเด่นมาอีกหนึ่งตัวนะทุกคน หนึ่ง สี่ สามเจ็ด อ่ะเสียงอะไรอะ <laughs> หลอน ศูนย์ นี่ อ่า หวยไม่มีอะไรแน่นอนเด้อทุกคน ทำตามสูตรนะคะทำตามสูตรนะคะ หนึ่งเก้า อ่า ประมาณนี้ อุ้ยตกใจหมด เด็ดหนึ่งกับสี่แล้วก็สามกับเจ็ดก็หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่ก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด สามก็สามสองสามหกสามเก้าเจ็ดก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก นะคะ ประมาณนี้ สามสี่ อืม มา ประมาณนี้นะคะอ่ะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะให้เพียงแค่แนวทางค่ะขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ